เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อผักกันนะครับ ก็เอาไว้ทำอาหาร ไม่แน่ใจว่าป๊อปหายไปไหนนะครับ หรือว่าอาจจะไปรออยู่ที่ร้าน ขายผักแล้วนะครับ
스트로베리처럼 very very 상큼한 사람 don't worry worry 어리버리한 그대 주위 사람들은 모두 다 이기주의 밤낮이 걸으며.
ถั่วฝักยาวไหม
เออ
ผัดบวบ
มะเขือยาว
เบื่อแล้วเอาอย่างอื่นได้ไหม
เบื่อแล้วเหรอ เบื่อมะเขือ บวบอ่ะ บวบไหม
ยัง บัว ผัดบวบ
พริกหวาน พริกหวาน เอาไปใส่ในผัดผักนี่ เออ
นะ โอ้ยนี่เธอผัดได้แน่น่ะชอบกิน
เธอผัดเป็นใช่ไหม แน่ใจ
ผัดเป็นแต่กินไม่ได้
เดี๋ยวทำไมเอาไปสีแดงอ่ะ เอาสีเหลืองสีเขียวด้วยดิ
เนี่ยเหรอ
เออ
นี่ก่อน สวยสีอะไร สีเขียวอะไรวะอันนี้ก็ได้
เธอถามป้ายหน่อย มีฟักทองไหม อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
แล้วใน
แชมป์ เผื่อเราไปกินซุกี้กันไง ดีไหม
มีดีไหมด้วยเหรอ
คืออะไรวะ เต้าหู้เหรอ
อืม เอาไปผัดกับถั่วงอก เอาไหม
ไม่เอา
คือจะเอาใช่ไหม ถามฟักทอง
อันน่ะมีฟักทองเห็นอยู่
ไหนวะ
ฟักทองแบบนี้ไหม เนี่ย
ฟักทอง20
มินิชัยฮะ
ค่อยๆไปฟักทอง20อันนี้60นะ
ได้ครับ
60ก็เป็น80 20 บาท90 100
ร้อนถั่วงอกก็ได้
เอาไปทำอะไรถั่วงอก
ผัดถั่วงอกเอ้ยอยู่ไหนวะถั่วงอกฉัน ไหนวะ
ผัดถั่วงอกใส่อะไรบ้างอ่ะ
เต้าหู้
เต้าหู้ รู้ได้ไงว่าใส่เต้าหู้วะ
เคยกินไงเคยกิน
เอาเต็มก็ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเอาให้เธอดู พอไหมแค่นี้พอไหมพอไหม
เอาไหม
พอไหม
เอาไหม
พอไหม
เท่าไหร่อะป้า
ได้แถม
ได้ค่ะ แถมเหรอโอ้
โอ้ยขอบคุณครับนะ
มืดละมืดละแถม
โอ้ขอบคุณครับ
มืดละมืดละมืดละ
ขอให้รวยๆนะคะป้าขอบคุณค่ะ
เช่นกันนะ
ขอบคุณครับป้ารู้ไหมทำไมเขาต้องถามผมว่าเอาเท่าไหร่ ทำไมเขาถามผมรู้ไหมทำไมเขามาถามผมว่าพอหรือไม่พอ
เนี่ย
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเอง
อ๋อเธอทำเหรอ
ใช่
โย่ไหว
<laughs>
ขอบคุณนะคะป้า
ไอ้นั้นน่ะไอ้นี่คือผัดเอาไปผัดใช่ไหม
ใช่
เธอซื้อเต้าหู้ของป้าหรือยัง
ยัง
เอา <laughs> ไปซื้อเต้าหู้ด้วย
เอาเต้าหู้ด้วยอันนี้ซื้อนะไม่แถม
ป้ามันลืมเต้าหู้เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้ผัดเอง
สองอัน
เดี๋ยวจะตีตายเลยเต้าหู้ไหนเรา เดี๋ยวไม่ใช่เต้าหู้นั้นหยุด
อันไหนอ่ะ
หยุด <laughs> เต้าหู้สีเหลืองม่วง
อันไหนอ่ะอันไหนอ่ะอันไหนอ่ะ นี่เหรอคะ
เอออันนั้นแหละ อันนั้นแหละเต้าหู้นั่นสีเหลือง
สีเหลืองเธอเอาเท่าไหร่สองอันสองอันนั้นหรือว่า
เอา สองอันก็ได้
เอาเท่าไหร่คะป้า
<laughs> ป้าบอกอร่อย
แล้ว ครบแล้วจ้า
ไหนดูดิโชว์ดิโชว์โชว์โชว์
ปวดแขนไงช่วงนั้น ไปผัดไงผัดผักรวมอ่ะ
มันที่ซื้อผักของป้ามาเมื่อกี้ไม่พอ
ไม่มีเห็ดเข็มทอง
เดี๋ยวน้ำ
ที่สุรี
เดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรน้ำจิ้ม
เอามากินกับเผื่อบางทีกินซุกี้
ก็ได้ถือว่าได้ของครบเนาะได้ของครบตามที่ต้องการ <laughs> เอารถมาครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวไว้ก็เจอกัน